เดียวครับครับงทำใหม่ปวดขึ้นทำปากอะไอ่เงยได้ไหมอะเกัเก็บจับเก็กกนที่รถก่อนป็นากาจบก่อนได้ อานี้ใส่ไหนออกมลูกาแบบนี้รูอเปล่าเดีจาแบบนี้รเปล่าาแบบนี้ใช่ไหมมกจแบบไหนลูกเละอ่างอันนี้ด้เอาเล็กก็ได้อะไรไอไ้ันนี้าากอันน้ถุงเท่าไหร่อันนี้ถุงยี่สิอันนี้ง่าแบบนี้ดีกว่าอันนี้นะคะ

ไหนน้องคอยได้อะไรลูกอคอยได้นี้นะคอยด,ดาวดาวดาวอันใหญ่หรอสมุขดาวอะไรลูกนี่เหรอเอาอันนี้ไหมอร่อยนะหนูไม่เคยกินนะเนี่ยอะไรมันคืออะไรลูกลูกโอมีอีกแล้วไงเ็น สองอันนั้นสองทองค่ะ่หนูว่าหนูต้องถองี้นะน่ถ่ายในที่ะลูกวน่าหนูนเปลียนูนั่นนั่นใถุงใส่ถุงเลยนะคะใถุงเลยนะลูกจะย้อนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปหมดทางยิ้มเลยค่ะใารยิ้มสวยสุดค่ะ อ๋อตอนนี้ยิ้มสวยๆนายไม่ทํเเนื้รใจใ่ใจใ่ใจใ่ใจใใจใหญ่ใ้ยหญ่ใจใหญ่ใจใหญ่่ใจใหญ่ใจใหญ่ใจใหญ่ใจ้หญ่ใจใหญ่ใจนหญ่ใจให่ใจให่ใจใหญ่ใจใ่อจใหญได้ใ่ใ่หใจใจห่ Yeah.